สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปเรื่องคลิปนี้เราจะมาส่องความคิดความรู้สึก สถานการณ์ เหตุการณ์ หลังจากที่เขา เอาดวงของคุณไปปรึกษาหมอดูแล้ว เขาทำอะไรบ้าง มันเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตรวจสอบลัคนาราศีของคุณและเขานะคะ พลังงานคนรักเก่าแฟนเก่าความสัมพันธ์เก่าคนคบคนคุยเก่าไม่ว่าเขาจะมีใครจะอยู่กับใครเราไม่เจาะประเด็นนะคะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะสานสัมพันธ์กับคุณ นะส่วนปัญหาต่างๆนะคะที่มันเกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยนะคะ ก็ให้เขาจัดการเองแต่เรามาดูความคิดความรู้สึก การกระทำของเขาหลังจากที่เขาเอาดวงของคุณและเขาไปปรึกษาหมอดูแล้วสิ่งที่เขาคิดจะทำ นะจะเป็นสถานการณ์แบบไหนเรื่องอะไร ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะมีแคปริคอน ราศีมังกรธาตุดินจูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส อควาเรียสราศีกุมธาตุลมแอร์ธาตุลมมิถุนกุม ซัเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟเอิร์ธธาตุดินพฤษภมังกรแอริสราศีเมษธาตุไฟ สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขานะคะมี สิบ สิบเก้า สิบแปด ยี่สิบหก หนึ่ง สิบเอ็ด แปด แล้วก็ยี่สิบห้า นะคะมาดูสถานการณ์ ความคิดความรู้สึกหลังจากที่เขานะคะเอาดวงของคุณ ไปปรึกษาหมอดูแล้วเขาเก็ตอะไรบ้างเขา คิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรนะคะ สิ่งที่เขาคิด The Hangman เลยค่ะ เครียดนะคะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยอารมณ์ที่แบบ The Hangman อ่ะคือไม่สามารถที่จะเอาเรื่องของคุณออกจากสมองความคิดชีวิตแล้วก็จิตใจของเขาได้เลยนะนอนห้อยหัวอยู่นะคะปล่อยวางไม่ได้เลยลืมไม่ได้เลยหลังจากที่ได้ไปปรึกษาไปพูดคุยกับหมอดูแล้วสิ่งที่เขาต้องทำคือต้องติดต่อและพูดคุยมาหาคุณแต่นั่นแหละมันคือเหตุการณ์ที่จะต้องเหมือนกับว่าทำให้เขาเครียดคิดมากคิดเยอะจะติดต่อมายังไงอ่ะ ก็เขานะคะ ทำให้คุณแบบคือมันมีประเด็นกันเนาะมันมีความตึงเครียดมันมีปัญหา นะคะที่มันเกาะกินอยู่ในใจนี่แหละนะคะแล้วจะให้ติดต่อไปพูดไปคุยกับคุณอีกเนี่ยนะคะ มันก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยไงยิ่งทำให้เขา The Moon นะคะ เครียดวิตกกังวลใจนะคะ รู้ทั้งรู้ว่าต้องทำอะไร แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ สิ่งที่ต้องทำน่ะ หมอดูบอกว่าอ่ะก็ต้องไปคุยกับเขาสิ ก็ต้องติดต่อนะคะ ไปสานสัมพันธ์กับเขาสิ กลับไปเริ่มต้นใหม่สินะคะ ประมาณนี้เลย แต่นั่นแหละ มันคือพฤติกรรมที่คือแบบเครียดมากนะ ไปเริ่มต้นใหม่ยังไง เพราะว่าตอนนี้คุณน่ะ ไปได้ดี มีชีวิตที่ดี มีความสุข มีความสำเร็จ อาชีพการงานนะคะ แล้วก็เป็นคนสวย เป็นคนหล่อ ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี ไม่ต้องพึ่งพาเขาเลยนะคะ มีรายได้ มีเงิน มีทอง มีความสุขนะ มีเสน่ห์อีกต่างหาก คุณเปลี่ยนไปแล้วไง ในความคิด ในความรู้สึกเขารู้สึกว่าคุณน่ะ ไม่ได้รัก แล้วก็ไม่ได้คิดถึงเขาแล้วนะคะ หลังจากที่มีประเด็นกัน หลังจากที่ห่างหายกันมานานพอสมควร แล้วความสัมพันธ์ตรงนี้คือแบบ เออ ไปตอนนี้เหรอ แบบให้พุ่งตรงเข้าไปเลยเหรอ แล้วต้องทำยังไงก่อนที่จะพุ่งตรงเข้าไปนี่แหละ คือก็อยากจะพุ่งอะนะ แต่คือ เออ งานก็ต้องทำอีกนะ เอาเวลาไหนไปสม่ำเสมออีกนะ คือแบบ คือไม่มั่นใจอะกับการที่จะกลับไปพูดไปคุยไปสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ ไอ้ ไอ้งานก็ต้องทำ เงินก็ต้องหา ภาระความรับผิดชอบก็มีอีกนะ ไปเริ่มต้นใหม่นะ ไปเปย์ไปเคลียร์ไปทำอะไรเนี่ย คือแบบ มันไม่ได้อะสิ นะนี่คือสิ่งที่เขาเครียดนะคะ มันต้องเหมือนกับว่าเรียกว่า อ่า ไปทีละเป็นขั้นเป็นตอนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ไปถึงแปดแล้วนะคะ คือเขาไม่รู้เลยว่าการที่เขาสานสัมพันธ์กับคุณ หรือว่าความสัมพันธ์ที่คุณกับเขามีอยู่ต่อกันเนี่ย ถ้าหากว่าเคยเป็นแฟนกันกรณีที่หนึ่ง เคยเป็นแฟนกัน เคยเป็นภรรยาสามีกัน คุณ อ่า เจ็บปวดเสียใจหลังจากที่เขาทิ้งคุณไปเนี่ย แล้วตอนนี้ชีวิตของคุณนะคะ น่าที่จะมีการเริ่มต้นใหม่แล้ว มีสิ่งดีๆ มีสิ่งใหม่เข้ามาแล้ว คงที่จะไม่ได้คาดหวังกับเขาแล้ว อาจจะยัง อาจจะไม่มีความรู้สึกใดๆ ที่มีต่อเขานะคะ ในสิ่งที่เขาคิด และกรณีที่สอง เป็นคนคบ เป็นคนคุย ไม่รู้ว่าอยู่ในสถานะอะไร นะคะ คือคุยกันไปแล้วก็ห่างหายกันไป ไปทำภารกิจการงาน นะคะ แต่อยู่ดีๆจะกลับมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะ นี่แหละคือเป็นปัญหาใหญ่เลย เพราะว่า The Tower มันจบไปโดยที่แบบไม่มีคำล่ำลา มันไม่มีคำขอโทษ มันไม่มีคำล่ำลา มันไม่มีเหตุและผลนะคะ อยู่ดีก็หายไป อยู่ดีก็ เออ หายไลน์ไม่ตอบอะไรเงี้ยนะคะ คือจริงๆแล้วเขาอาจจะไป ทำงาน นะคะ หรือว่าเขาอาจจะไปเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ หรือว่าเคลียร์ไม่ได้ก็ไม่กลับมาหายไปเลย แต่อยู่ดีๆคิดถึงคุณเนี่ยจะกลับมาเนี่ย มันก็เลยเหมือนกับว่ายิ่งทำให้มันมีความรู้สึกเหมือน เออ มันต้องมี มีการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในการที่จะหยั่งเชิงนะคะ โยนหินถามทางเมื่อไปถามหมอดูก่อนนะคะ แล้วสิ่งที่หมอดูแนะนำเนี่ย เขานำมา ปรับปรุง นำมาคิดนำมาวางแผน เอ่อ มาทำอะไรกับคุณบ้างนะ สิ่งที่เขาคิดจะทำกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากที่ไปปรึกษาหมอดูไปถามหมอดูแล้ว สิ่งที่เขาคิดจะทำกับคุณเนี่ย มีอะไรบ้าง เขาจะทำยังไง โอ้ Page of Wands นะคะ เขาจะติดต่อพูดคุยกับคุณ เขาใช้ความรู้ความสามารถของเขานี่แหละนะคะ เกี่ยวกับเทคโนโลยีโซเชียล การสื่อสาร ช่องทางนะคะ โซเชียลเนี่ยติดต่อมาหาคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิด และเขาจะพูดนะคะ ใช้เสน่ห์นะคะ เออ ในรูปร่างหน้าตาของเขาใช้เสน่ห์ ความสวยความหล่อของเขา พูดจาอ่อนหวาน อัธยาศัยดีๆกับคุณเนี่ย ติดต่อมาหาคุณ แล้วก็พูด แล้วก็หยั่งเชิงคุณโดยการที่ อ่า อาจจะบอกกับคุณว่า คุณโสดหรือเปล่านะคะ ประมาณที่แบบถามสถานะของคุณ คุณโสดหรือเปล่านะคะ แต่ในใจ The Hangman เนี่ยคือกล้าถามหรือเปล่าว่าโสด เออ อยู่ดีๆมาถามว่าโสดหรือเปล่าตอนเนี้ยนะคะ ไม่ใช่ เพราะสิ่งที่เขาเห็นคือตัวของคุณดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ สนุกสนานร่าเริงสดใสและนะ ตัวของเขามีความรู้สึกว่าคุณก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ย มันก็มีความสุขดีนะ เออ นะคะ การงานก็ดี แล้วก็ถ้าแบบคิดอยากจะจริงจังกับคุณ เผลอๆ คุณไม่ต้องการก็ได้ คุณอาจจะรับรู้เจ็ดดาบเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า อาจจะสัมผัสรับรู้ได้ว่า เออ อยู่ดีๆเขาติดต่อกลับมาเนี่ย มันต้องมีอะไรแน่เลยเจ็ดดาบนะคะ ยิ่งทำให้คุณสงสัย และสิ่งสิ่งนี้แหละ ก็เลยทำให้เขาเครียดว่า เอ้ย เจ็ดดาบเนี่ย โสดหรือเปล่านะ เออ ทำไมต้องถามว่าฉันโสดหรือเปล่า แล้วเธออะโสดหรือเปล่าล่ะ อารมณ์นี้เลยนะคะ สิ่งที่เขาคิดจะทำ และนะคะ The Sun ไพ่ใบต่อมานะคะ เป็นในเรื่องของความคิดความรู้สึกที่เขามองว่าตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่มีความสุขมีความสำเร็จนะคะ เรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของอาชีพการงานนะ ประสบความสำเร็จมากๆ ในขณะที่เขาเนี่ย The Moon เสียใจกับพฤติกรรมคำพูดเมื่อครั้งในอดีตนะคะ เขากับคุณเคยรักกันมากๆ เคยชอบกันหรือว่าเคยจีบกัน แต่นะคะ วันดีคืนดีนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนั้นเนี่ย เหมือนกับเขาอาจจะไปทำสิ่งอื่นอะ หรือว่าเขาเกิดความรู้สึกเหมือนไม่มั่นใจตัวเองก็ได้ คือสี่เหรียญเนี่ย มันเป็นพลังงานของการที่ถ้าเขาหายไปจากคุณแล้วนะคะ แล้วเขากลับมาครั้งเนี้ย คุณเกิดมีความรู้สึกไม่อยากจะมีแฟนขึ้นมานะคะ ก็เป็นการที่แบบเหมือนตัวเขาต้องเหนื่อยอะเนี่ย เหนื่อยกับความสัมพันธ์เนี่ย เออ ไม่มั่นใจเลยว่าคุณจะตกลงปรงใจ นะจะให้อภัยจะให้โอกาสเขาไหมนะคะคือมันเป็นเหมือนกับว่าตัวของเขาเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของพันธะ บางสิ่งบางอย่างอ่า The Devil อยู่เคียงข้างกับแปดเหรียญเนี่ยอาจจะเป็นหนี้สินภาระค่ารับผิดชอบนะการรับผิดชอบกับครอบครัวเก่าสัมพันธ์เก่าหรือว่าการรับผิดชอบบัตรเครดิตสินเชื่ออะไรก็ได้นะซึ่งมันทำให้ตัวของเขาเนี่ยเหมือนไม่มั่นใจเลยถ้าหากว่า เขามาสานสัมพันธ์กับคุณแล้วคุณมารับรู้ถึงการที่เขากลับมาหวัง นะหวังที่จะสานสัมพันธ์กับคุณแต่นะมันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ การเงินที่อยากจะให้คุณช่วยเหลือด้วยก็ได้นะก็เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเฮ้ย ตัวเขาเองเนี่ยต้องเคลียร์อะไรบางอย่างไหม The Hierophant คุณต้องการความจริงจัง คุณต้องการนะความถูกต้องความชัดเจน คุณต้องการที่แบบเหมือนกับใช้ชีวิตให้มีความสุขหรือว่าถ้าความรักที่จะเข้ามาเนี่ยมันจะต้องเป็นความรักที่เขาจริงจังกับคุณมั่นคงกับคุณนะคะมีพิธีมั่นหมายแต่งงานสู่ขอนะคะไม่ใช่ว่าเหมือนกับว่ามาพูดนะคะลมๆแล้งๆหวังที่จะให้คุณนะไปเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยมันก็ไม่ได้ นะก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างคุณเนี่ยมันก็ต้องชัดเจนไหม มันก็ทำอะไรให้มันถูกต้องหรือว่ามีการขอขมาลาโทษอะไรหรือเปล่าบางคนท่านบอกว่าถ้าจะมากลับมาครั้งนี้นะเธอต้องมาขอขมาฉันไม่งั้นฉันไม่ยอมนะเพราะว่าเธอทำให้ฉันเจ็บปวดทุกข์ทรมานเสียใจเธอมีเงินหรือเปล่า นะเธอมีเงินมาขอขมาพ่อแม่ฉันหรือเปล่านะเพราะว่าสิ่งที่เธอทำไปเนี่ย มันเหมือนกับว่า เออมันหักหาญน้ำใจของฉันมากเลยนะ คือแบบทรยศหักหลังในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเออไปรักไปชอบกับคนอื่นไปสนใจคนอื่นแล้วคิดจะกลับมาง่ายๆมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นไหมนี่คือสิ่งที่เขามองว่าคุณอาจจะนะคะไม่เปิดใจให้เขาง่ายๆแม้เขาจะรับรู้ถึงความเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา นะคะของคุณก็ตามแต่ ยิ่งทำให้เขามีความรู้สึก กลัวนะกลัวว่าเขาจะผิดหวังกับการกลับมาครั้งนี้ด้วยซ้ำไปนะคะเออ และสิ่งที่เขาคิดจะทำอีก วางแผนอีกเครียด นะคะกินไม่ได้นอนไม่หลับหรอกเพราะว่าปัญหาที่มันคาราคาซังเนี่ยก็เป็นปัญหาการเงินนะคะค่าใช้จ่ายภาระหนี้สินต่างๆหรือแม้กระทั่งปัญหาความสัมพันธ์เก่าที่คาราคาซังอยู่ นะคะหรือว่าแม้กระทั่งการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนะคะเราจะไปขอเขานะเป็นแฟน ขอแต่งงานกับเขานะแล้วก็ เออดึงเขามาอยู่บ้านเราอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไง ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ คนรักของคุณเนี่ยนะคะเขาคิดที่อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในการที่แบบเหมือนจะเข้าหาทางครอบครัวของคุณก่อนนะ เออไปพูดตะล่อมตะล่อมนะคะพูดคุยอ่ะทักข้อความนะหาคนในครอบครัวของคุณก่อนเลยนะประมาณที่แบบถามว่าคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะคุณมีความสุขดีหรือเปล่าหรือว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่คุณต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเขาไหมหรือว่าทางครอบครัวของคุณต้องการความช่วยเหลือจากเขาไหมมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการอยากจะถามนะคะว่าคุณตอนนี้มีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่านะคะไม่ว่าจะเป็นงานเงินหรือว่าความสัมพันธ์อื่นๆนะคะไปเข้าหาทางครอบครัวเลยซะงั้นนะไปถามญาติไปถามพ่อแม่พี่น้องนะคะและเขาได้คำตอบอะไรล่ะนะไม่ได้คำตอบอะไรหรอกเพราะว่า เขาสัมผัสรับรู้ได้ว่า คุณและครอบครัวของคุณอาจจะไม่ได้สนิทสนมกันสักเท่าไหร่ นะคะหรือว่าครอบครัวของคุณไม่สนับสนุนให้เขากับคุณ มาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอีกแล้วนะคะครอบครัวขัดขวางพ่อแม่ขัดขวางนะคะแล้วก็เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้คนรักของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าคือต้องคิดหาวิธีเอาเองอะไปถามทางญาติไม่ได้แล้วแหละนะคะก็ต้องคิดเองเออเองแล้วแหละไปปรึกษาเพื่อนดีไหมเพื่อนก็บอกไม่ให้นะเพื่อนไม่แนะนำไม่สนับสนุน นะคะเอ่อประมาณที่เหมือนกับว่าถ้าหากเขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณเนี่ยเขาต้องทำเองนะ ประมาณที่แบบว่าต้องเอาชนะใจของคุณเอง นะต้องทำทุกอย่างเองคือไปคุยกันเองเลยพ่อแม่ญาติพี่น้องไม่เกี่ยวข้องไม่ไปบังคับใครทั้งนั้น ไม่ไปเรียกว่าเออไม่ไปคุมถุงชนใครทั้งนั้นเพราะว่า มันเหมือนกับมันเป็นความสัมพันธ์ที่สองคนมีปัญหานะคะคนอื่นไม่อยากจะเกี่ยวข้องนะคะจะดีกันจะคืนดีกันจะทะเลาะเบาะแว้งกันนะตอนทะเลาะเนี่ยพ่อแม่ญาติพี่น้องก็นะให้กำลังใจ แต่ถ้าแบบจะดีกันเนี่ยคือต้องทำตัวให้ดีๆไง นะก็เลยทำให้เหมือนกับว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาต้องเหนื่อยคนเดียวแล้วแหละเขาต้องทำอะไรคนเดียวแล้วแหละกับการที่จะกลับมาเอาชนะหัวใจคุณให้ได้นะคะและสิ่งที่เขาคิดจะทำนะคะคำ คำตอบหรือว่าคำปรึกษาที่เขาได้มาเนี่ย มันจะเป็นในรูปแบบของการที่ ตัวของคุณน่ะนะคะ คือเหมือนกับว่าอาจจะใช้ชีวิตที่มีความสุขนะคะหรือว่าสามารถดูแลตัวเองได้นะคะไม่มีสามีไม่มีคนรักอยู่คนเดียวมันตั้งนานแล้วมีเงินมีทองมีกินมีใช้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าจบความสัมพันธ์ไปเนี่ยและปัจจุบันเนี้ย คุณก็น่าที่จะเป็นเป็นคนที่เหมือนกับว่าชัดเจนเด็ดขาดนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างดุมากๆนะแต่จริงๆแล้วก็เป็นคนใจดีแหละแต่เวลาที่เหมือนกับว่าถ้าแบบ เคยถูกหักหลังเกี่ยวกับความสัมพันธ์มานะ คุณก็คงที่จะให้อภัยคนรักเก่าของคุณยากมากนะ แม้เขาจะมาคุกเข่าอ้อนวอน ขอร้องให้คุณนะคะทำตัวน่าสงสารให้กับคุณเนี่ย เห็นอกเห็นใจเนี่ย แต่คุณก็จะดื้อที่แบบเหมือนจะตัดเขาออกจากชีวิตอะเหมือนไม่อยากจะร่วมวิบากกรรม ไม่อยากจะร่วมชะตากรรมอีกแล้ว อยากจะตัดนะคะ คนรักของคุณออกจากชีวิตเลย คุณก็ดื้อเหมือนกัน คุณก็ไม่ยอมเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่เขาเหมือนกับว่า มีความรู้สึกว่ามันคงจะเป็นเพราะผลกรรมนะที่เขาเคยทำกับคุณนั่นแหละนะคะ คือตอนไปอ่ะไปง่ายนะ แต่ตอนกลับมาคืนดีนะยากนะคะ และเขาคิดว่าคุณกับเขาจะมีโอกาสกลับมาใช้ชีวิตคู่กันได้ไหม สี่ดาบ นอนแน่นิ่งเลยนะคะ ก็ค่อยๆที่จะเหมือนกับว่าทำทีเป็นห่วงเป็นใยนะคะ กระแสะกระแสะขยับขยับอะไรเงี้ยนะคะ แสดงออกถึงความรู้สึกรักนะคะ หรือว่าหวังดีต่อคุณนะคะ ถึงจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าใจอ่อนนะคะ คือจริงๆแล้วคุณก็มีความที่แบบมีความดื้อเอาแต่ใจตัวเอง มีความน้อยใจ มีความน้อยเนื้อต่ำใจที่เหมือนกับว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย คุณนะคะ ถูกเขาทอดทิ้งไปอ่ะ เขาไปมีชีวิตรักใหม่ เขาไปเริ่มต้นใหม่ ทิ้งให้คุณโดดเดี่ยวเดียวดาย ทิ้งให้คุณกลายเป็นหญิงเก่งและชายแกร่ง ทิ้งให้คุณนะคะ พยายามที่จะเยียวยาความรู้สึกของตัวเองนะคะ แล้วก็ทำอาชีพการงานนะคะ สร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้กับตัวเองเนี่ยนะคะ ทรัพย์สมบัติเงินทองคือดูแลตัวเองเป็นอย่างดี แล้วนะคะ การที่คุณไม่มีเขาเนี่ยนะคะ มันทำให้ตัวของคุณโฟกัสในสิ่งที่มันสำคัญมากขึ้นนะ ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ก็เลยยิ่งทำให้เขามีความรู้สึกว่า เขาไม่รู้จะเข้ามาเป็นส่วนไหนในชีวิตของคุณแล้วจริงๆ เหมือนคุณลืมเขาไปได้ โดยที่แบบไม่ต้องพึ่งพาเขาเลยนะ นี่คือสิ่งที่เขาสัมผัสรับรู้ถึงความเข้มแข็ง แข็งแกร่งในจิตใจของคุณ และเขาอยากจะฝากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากกลับมา เออ เขาอยากกลับมานะคะ อยากกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากกลับมาพูดคุย อยากกลับมาเหมือนกับว่าบอกรัก บอกคิดถึง หรือว่าพยายามที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณเชื่อใจไว้ใจนะ ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะ เขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวังนะคะ อยากให้คุณแบบให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากจะให้คุณเหมือนกับว่าเรียกว่าเชื่อ เอ่อ คำพูดของเขา เชื่อการกระทำของเขาบ้าง เปิดทางให้เขาบ้างนะ เห็นอกเห็นใจเขาบ้าง เขาจะทำให้คุณมีความสุขนะคะ แล้วเขาจะเหมือนกับว่า เอ่อ ทำให้คุณเหมือนกับลืมเรื่องราวในอดีต หรือว่าเหมือนกับถ้าเป็นไปได้ เขาจะเดินทางมาหาคุณนะ แสดงออกถึงความรู้สึกนะ ที่มันชัดเจนต่อคุณเลยอ่ะ เขาเสียใจจริงๆ ในช่วงเวลาอดีตที่ผ่านมา ที่ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ เพราะเพื่อน เพราะสังคม เพราะนะคะ นิสัยของเขาเองอาจจะชอบกินชอบดื่มชอบเที่ยว หรือว่านิสัยของเขาเองนะคะ ไปมีความสัมพันธ์ third party รักสามเศร้า ท้ายที่สุดแล้วมันไปกันไม่รอด นะคะ เขาไม่ประสบความสำเร็จใน ความรักที่เขาเลือกนะคะ เนี่ยถ้าเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าเขาจีบคุณอยู่ดีๆ แล้วเขาไปชอบคนอื่น นะ คนที่มาทีหลังคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าทิ้งคุณไปเนี่ย แล้วคิดอยากจะกลับมาในช่วงเวลาที่คุณ อาจจะมองไปข้างหน้าแล้ว แต่ก็เขาก็ยังมีความหวังอยู่นะ เหมือนคิดจะกลับมาอยู่ แต่เขาก็เสียใจมากๆนะคะ กว่าที่จะเหมือนกับรวบรวมความกล้านะ กล้าที่จะทักข้อความมาหาคุณ กล้าที่จะ take action ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย คือมันก็ต้องทำให้เขาเหมือนกับ คือยอมทุ่มเทอะนะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดจะทำนะ แต่ยังนะคะ แต่คิดว่าอีกไม่นานแหละ เพราะว่า Knight of Wands เนี่ย เป็นในเรื่องของการที่จะ take action แล้ว นะคะ คุณก็รอฟังข่าวจากเขาหรือว่าข้อความจากเขาก็แล้วกัน ฟังเพื่อเป็นการนำทาง เป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ